ศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย Jetski Protour สองพันยี่สิบสอง สนามเปิดฤดูกาลที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตร การแข่งขันตัดสินแชมป์รุ่นระดับมืออาชีพ รุ่นแรกเป็นรุ่นเรือนั่งสปอร์ต จี พี เป็นของธภัทรวัฒน์โจสันนุสน ส่วนรองแชมป์ตกเป็นของธีรพัฒน์มีชัย และแชมป์สนามแรกเป็นของสุภัค เสร็จธุระ ในรุ่นมืออาชีพเรือนั่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี Pro-Am Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Open อันดับที่ สาม เป็นของบุ๊กเสริมสุวรรณ อันดับที่ สอง เป็นของสุภัทรฟูตระกูล และแชมเปี้ยนเป็นของทศวนนท์เผือกผ่อง รุ่นที่เป็นสุดยอดของเรือยืนระดับมืออาชีพ เรือยืนปรับแต่งเครื่องยนต์ได้ Pro-Am Ski Modified อันดับที่ สาม เป็นของมุสตานมิน อันดับที่ สอง เป็นของอานนท์หงกลาง และแชมป์รุ่นนี้ตกเป็นของนันทวัฒน์สิงห์อุไร เรือนั่ง จี พี ปรับแต่งเครื่องยนต์ได้เต็มที่ Pro-Am Runabout จี พี อันดับที่ สาม เป็นของเลิศพงษ์ขุนเจ๋ง รองแชมป์เป็นของธีระเศรษฐุระ และแชมป์รุ่นนี้ตกเป็นของเพิ่มพลธีรวัฒน์พาณิชย์ที่เฉือนชนะธีระได้อย่างสูสี สามารถติดตามข่าวสารและผลการแข่งขันเพิ่มเติมได้ทาง Facebook และเว็บไซต์ Jetski Protour